กินผ่านชดชดพี่งงเท่าไงนี่ต้มเพียเมื่อวานเพียผ่านมาใหม่มาใหม่เนี่ยที่มันตม้ม <c oughs> ึ้นก็ดูการจิตแดงกระดูกฟันเราตอ้องตั้งชั้นมังแกงมาต้อง ตอนนี้เรียบร้อยแล้วหอยหอยลาบเพียเช่น่าให้กับมันจาเยไปเช่นักมันจาเหาสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนจะเช้า,ชาพี่นอ้อยเมื้อนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำจะไล่ออกให้ออกส่วน ลาลักก็คือไปเชียญามันต้นพี่น้องเชียญามันต้นเรียบร้อยแล้วก็ไปเชียญาเข้าให้อีกนะนี่ไปเบ่ดครอบครัวเลยเพาพิมพ์เป็นเพาเพื่อนเพาพิมพ์เป็นเพาเพื่อนแล้วสบายดีไอคนรอสบายดีเด็กเคมีน้องงามแล้วจะกินขนมดูน้องงามดูเออขี้ขาดเี่สบายดีกันเนี่ย มากับเม์พิมคือเก่าไมดีมากับปรชาวงามดูจุดดูุดตาตามุญเซนเซนมักแต่งมาด้วมักแต่งอสุกแล้วไปแล้วไงพอดีกินส้มกินส้มมันสิแตกนอไหม แล้วก็เอาซีนพานเอาหานลายลายยางไปกินยูไห่ใช่ไหมมังนา,นาเอามังนาเอากระตุกนานมาแต่เฮือนมาแต่บ้านยืนเน้อพิมเน้อยืนเน้อสิไปเด้อช่องให้เน้อพิมมือนีอายเอ้ยน้องประมาณสิไปพ่นนั่นเลยแต่ก็มีร้านขช้าเนี่ย มเมฟิมเป็ ad, นห่วงขนาดสองคนลานชาวก็งา,ามงามไปจังเยเบิดแล้วว่าเกี่ง mà đua anh lên Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì ที่นี่ก็เป็นดินของในพันเดือนแหละนี่ปีนาชิทางอีกไก่ชิเลแล้วไก่ชิเล่แล้ว Kiếp bóng nào lại chơi Keep the chưa nghen. này, đây. <laughs> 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 เออจะปืนกึ่งเลยนี่มะเขือนี <the> ่จะมักยังไเขือมักบัวชินผ่านชดชดพี่เท่าไงนี่ ต ais, ม้มเพียเมื่อวานเพียฟานมาใหม่มาใหม่มีพิเป์มันต้มึ้นก็ดูก่ะดีกแขงกระดูกฟานหอย จะนีสบายดีจะมีมาครับลูกชายเลยครับหลานหลานจะมีตกแล้วสบายดีกันเนี่ยสบายดีสบายดีสบาดีสบายดีคิม m ี่จะมีเวชาไม่ห่างไม่มาอยู่ในรปางดื้อชาาเวียงชตวาตอง ตัอแันไปตัมตัดตัดตังมัตัดต,ตัดต้ดตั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 ััดั

ได้แล้วบ่หรือยังบ่ครับเพิ่นว่สิไข่สิได้เอาไปมามทางกมแดงแล้วสเกแดได้ใช้สิน้กยกยหยมีพิตมจน้อยก็กอย อเบแสบรถมานน่ได้กินชินพานชินพานชินพวาน่าก็จาเยานูดกัอาเลยานต่าตักไว้าจงสับัอังกับ

ทำเจลก่อนทำเจกิน้กินสมเจขิงีง่้วงนอย่ลาลนับปลอน้ได้นแกเทียวนับปอนน้เไดโอ้อันตรายี่นี่เลยปลอนเยอุ้ยู่นี้เล้ก็นี่ jenny <waving> ในออสึกขวาใน <hate> <frogoples> មកចែរងអាននៅកາງទៅពីញៀកយកລັບລັບបោះລັບនៀវញៀកតលែអានអឺចាននេះគឹមវចនេះ

chim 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 เช่น่ะให้ก <rant y> ับมันจาไหมไชเนะมันชาเหาปุ่นมน่มันจาะม่ยนมันจาเปลวแดดเ้นกอยหอย้อยหอยไป็นองไปะตั้งชุดแซ่บเลยคอยหอยหลังจากกินสมกินสมกินเมียง กินข้าวต่อได้บัดนี้บ่ไหวเอาละรวยเนยนมบัวยังไรกระจาบัวยังบาวตัวบาวตัวเนี่ยไปกูแซวไปแซวกินสลีกะต้องทำกินสลีกินสมหลังจากกินสมแกงกระดูกสำกับต้มใส่ใบแกงกระดูกใส่ใบชิมบัง

้วยเียก well, oh, okay. ัาว้วน่ยแล้วเกัญโอ้ยไปเลอกัหเอ๋้วเอออันไหนละจอไหนละีกหึงไม่กัเฮ้นาคิกให้อันโต้พ่อมาเด้อพ่อเมีพี่น้องกินข้าวพี่น้องเลยมามากินข้าวกินข้าว กินข้าวกับเสาวีียงเสาวเชดังเสาวเชดดอมเสาวเชื่อข้าวพรเว่านี่แต่คนรอๆเพื่อเต็ม10ไปคนออืม15้า15เหมื15 1กินแล้วกินแล้วลานๆกินกินข้าวแล้วนวนวกินแล้วเด็กน่อยกินอิ่มแล้วผู้ชายนี่กินกำลัง

ดูดพ่อแต่พ่อต้องมาดีก่อนมุลากอรันนี่ก็มันตนงามเสียให่มือแรกบนทะเแล้วยังมีสองมือสามเมืนเลยี่น้องเอ้ หลังจากกินข้าวกินน้ำอิม่มเฮ็ดเบียกต่อเสียญ้าต่อทาบ,บบเฮตกบ่แล้วทาบบสู้กับ่บมีหันกินต้องสู้ซนํำกันเพื่อเอาตัวรลอดท้าว่าคุมบอกกับบ่คุมเลยราคามันนี่มันตกตลอดเลยก็คือพี่กกยนี่จ้างคนเสียญาจ้างทุกชิงทุกอย่างศัยเงินเบิเบด พอดีขายมาได้แต่สาวปล้านประมาณนี้ลงทุนไลปีกายดีโอลุบพี่น้องเลยลุบเกือบเกือบครึ่งเลยลุบป,ปีกายกับมันยังโมลาบอยู่เลยปีนี้ยังเห็ตต่อแต่ว่าป,ปีต่อไปถ้าเบ่งราคามันยังตกอ่ะน,นะขอสิห้าเฮ็ดเบียกใหม่อีกนี่มันมใช่ได้ปลูกมันปลูกอย่างงาม ไฮนี่หรือว่าช่วนนี้ในภ่านเดือนบริไทยมีแต่ปลูกธรรมดาอยู่่นหาไทยก็งามมือนี่ชิบบแล้วชงใส่เมื่ออื่นแลว้วตอนนี้สามมงกายชีมมงยังมันงามงาม เชียรเรียบร้อยแล้วพี่น้องคอยกะว่าทาบมือพอดีมือนี้สำเร็จเลยโอเคพี่น้องโอเคแล้วเชียร์ยาเรียบร้อยแล้วขอเวลากลับบ้านก่อนพี่น้องเชียร์ยามันตน้นเชียร์ยาห้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายคลิปยูป่าและก็อยูดงทา้าเป็นไปได้เหาบริยานสิไปหากินคือเก่าพี่น้องช่วงนี้ในพันเดือนยังตกใจและก็ย่านกับน้ำ หรือว่าเข้าป่ากัย่านพี่น้องย่านเซตก็คือเห็นศพผู้ตายนะปกติบุคคลเห็นคนตายธรรมดา,าเห็นแต่ว่าคนจมน้ำคนตกน้ำนี่บุคคลเห็นพี่น้องนี่แหละสาเหตุิอะไรไปป่าเมื่อนี้เราถ่ายบรรยากาศอยู่บ้านก่อนถ่ายกับครอบครัวแบบนี้แหละพี่น้องวิธีชีวิตประจําวันแต่ละมือบัดน,นี้เราจะไปเชียร์ญาเข้าให้อีก เชียร์เข้าให้ต่อแล้วกัไปเชียร์ามันตนต่อพี่น้องโอเคขอบใจก่อนขอเวลากลับบ้านก่อนไปทำไมก่อนอื่นก็ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามเลยครับสมคอยสุขภาพกิมแขงยามพียามน้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยหาเงินหาคำคอยได้รายกว่าเก่า